หลักโลหิตบทที่หกสิบเจ็ด ร่องรอยจอมเจ้าเล่ห์ ผู้ทงยานหัวเราะอย่างลึกลับกล่าวว่า เสี่ยวเฮียบไม่ได้พกห่อผ้าที่แปะองเฮียงกูเนี้ยมอบให้ดอกหรือ ตั้งหึงเฮียสถานใจวูบกล่าวว่าถูกแล้วเป็นไรหรือ ในห่อผ้านั้นบรรจุตัวยาที่สำนักกระดูกขาวเราปรุงขึ้นเป็นพิเศษชนิดหนึ่งหากอยู่ในสมีห้าวาเสร็จสำนักเราจะใส่จมูกสูดออกได้ อ้อที่แท้เป็นเช่นนี้เองผู้ทงยานกล่าวเสียงเนิบนาบ มิว่าเรื่องราวใดพอเปิดเผยขี้คายออกจะรู้สึกว่าไร้คุณค่าความหมาย ท่านออกจากบูซัวก่อนกำหนดกระมัง เสี่ยวเฮียบเมื่อจากมาเล่าหูรู้สึกว่าอยู่สืบไปก็ไม่มีประโยชน์จึงออกจากเทือกเขาเสี่ยวเฮียบสอบพบสหายผู้นั้นหรือไม่ ไม่พบผ่านมันจากไปก่อนทิ้งอักษรว่าสะกดติดตามนักพจน์จักรวาลไป อ้อนักพจน์เท่าออกจากเทือกเขาแล้วดีที่ไม่เฝ้าจับเจ้าสืบไปไม่เช่นนั้นก็น่าข้างใจนักผู้รับใช้เริ่มเลี้ยงสุราอาหารมาลินสุราให้สองจอกจากนั้นล่าถอยไปพร้อมกับปิดประตูลงอาจบางทีที่นี้เป็นระเบียบของผู้ทวงวิญญาณดังนั้นไม่ต้องกำชับแต่อย่างไรตั้งเหือกเอี้ยพอกวาดตามองเห็นสามย่างสามทอดที่ว่าที่แท้เป็นกระต่ายย่างหมูย่างเป็ดย่างไก่ทอดกรอบนกพิราบทอดกรอบและปลาหลีฮื้อทอดกรอบกินหอมหวนรสชาติโอชะจริงๆเดิมกินกันชั่วขณะผู้ทวงยานผันกาวอย่างจริงจัง เสี่ยวเฮียบแปะโกเนียมีวาจาประโยคหนึ่งฝากถ่ายทอดให้ทราบตั้งเหือเอี้ยงงงันบูบจึงกล่าวว่าโปรดบอกมา นางขอให้ท่านลืมเลือนนางตั้งเหือเอี้ยจับจ้องมองฝ่ายตรงข้ามอย่างงงันทวนคำว่า ขอให้ลืมเลือนนางถูกแล้วเพราะเหตุใดนางบอกว่า มินานมานี้พันได้สำนึกว่านางไม่คู่ควรกับเสี่ยวเฮียบพร้อมกันนั้นทั้งสองฝ่ายมิมีวาสนาผูกพันกัน นี่ที่แท้เป็นเพราะเหตุใด นางเพียงสั่งไว้เช่นนี้ ตั้งเหิงเอี้ยก็มิสะลงขบคิดไม่ออกว่าแปะองเฮียงจะไหนแปลเปลี่ยนความคิดเช่นนี้ครั้งแรกนางทอดไมตรีมาอย่างลึกล้ำรักให้ตนข้างเดียวคล้ายดังพิภพแม้จะแตกดับก็ไม่แปรเปลี่ยนความตั้งใจ นี่เป็นเพราะเหตุใดหรือจงใจเสนอเช่นนี้เพื่อทดสอบจิตใจของตนต่างเหิงเอี้ยตื้นตันในน้ำใจของนางแต่ไม่มีเจตนาอยู่ร่วมรวมกับนางดังนั้นบอกปัดว่าจะเรียนถามความเห็นมารดาพร้อมกันนั้นตนเองผูกพันจิตใจอยู่กับเซียงโกหงอีกประการไม่เห็นด้วยกับพฤติการอันชั่วร้ายอำมหิตของสำนักกระดูกขาวนี่เป็นปัญหาที่ยากขี้คายตนเองหมกมุ่นกังวลตลอดมามิทราบจะจัดการอย่างไรบัดนี้นางกลับเสนอออกมาเองย่อมเป็นที่ปรารถนามิว่าเท็จจริงเป็นประการใดสมควรหันหางเสือตามลมพอได้คิดขมวดคิ้วเรียวงามกล่าวว่า นี่ย่อมมีสาเหตุอยู่ผู้ทงยานกล่าวเสียงทุ้มหนัก แน่นอนหรือแป๊ะอุงเฮียงโกเนียมีรักอื่น นี่อาจจะใช่ หากเป็นเช่นนั้นข้าพเจ้าก็ไม่มีวาจาจะกล่าวแล้ว เสี่ยวเหียบขายไม่มีจิตปฏิพัทธ์ต่อแป๊ะโกเนียต่างหึงเอียจะสถานหวั่นไหวเฟินแย้มยิ้มกล่าวว่าความรักเป็นสิ่งที่ไม่อาจข่มขู่บีบคั้นไม่เช่นนั้นทั้งสองฝ่ายต่างก็จะคับแค้นลันทดใจ ใช่นั้นใช่อยู่แต่ทว่าเป็นไรและก็ไปเถอะเล่าฮูเป็นคนนอกไม่คิดกล่าวมากความ วาจาของท่านกล่าวไม่หมดสิ้น ก็ลองบอกมาฟังดูพวกเราเพียงแต่สนทนากันเท่านั้นผู้โทมยานยืดคอดื่มสุราเข้าไปจอกหนึ่งจึงกล่าวว่าแป๊ะโกเนียจิตใจเข้มแข็งแกร่งกร้าวดำเนินการใดล้วนไม่เป็นรองบุรุษเพศ ข้อนี้ข้าพเจ้าทราบดี นางที่ทำเช่นนี้จิตใจอาจบางทีคับแค้นรวดร้าวยิ่งหากไม่ใช่สาเหตุสำคัญนางจะไม่เปลี่ยนความตั้งใจเด็ดขาด ท่านสมควรทราบสาเหตุ เราก็ไม่ทราบกระจ่างชัด ตั้งเหิงเอี้ยขบคิดในใจรูปการชัดแจ้งยิ่งแปะองเฮียงมีรักใหม่แต่ใหญ่ต้องอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเสแสร้งแกล้งดัดไปด้วย อิสตรีเช่นนางพอเพื่อรู้จุดหมายนางจะไม่คำนึงถึงการใช้วิธีการใดๆแต่ตอนล้มเลิกข้อมั่นหมายก็กระทำอย่างง่ายดาย ดังนั้นไม่สืบสาวต่อไป ลงมือเข้าไปในอกเสื้อหยิบห่อผ้าที่แปะองเฮียงกำนันให้และปลดกระบี่สมบราณออกผู้ทงยานลองโพ่งว่าเสี่ยวเฮียบคิดทำอะไรตั้งเฮอเอียวางห่อผ้าและกระบี่ลงบนโต๊ะกล่าวอย่างจริงจัง ขอให้ท่านคืนของทั้งสองสิ่งนี้ต่อแป๊ะโกเนีย หมายความว่าอะไรไม่มีใดหากแต่สมควรทำเช่นนี้ นี่หมายความว่า จะสะบั้นไมตรีหรือใด ข้าพเจ้าไม่ได้หมายความเช่นนั้นอย่างนั้นก็ไม่สมควรทำเช่นนี้นางจะยอมรับกลับคืนหรือตั้งเหิงเอี้ยกล่าวอย่างกากระอ่วน ข้าพเจ้าไม่บังอาจครอบครองสมบัติของแป๊ะโกเนียอีกเซียวเฮียบท่านคิดเห็นเช่นนี้ออกจะขาดท่าแท้นักสู้แล้วบุตรธิดาบุริมใหญ่ต้องถือสาข้อปีกย่อยนี้นางหาได้บอกว่าจะทวงถามสิ่งของกลับคืนท่านรักษาของสองสิ่งนี้ไว้ถ้ากับหนอไมตรีที่แป๊ะโกเนียมีต่อท่านในตอนแรกซึ่งไมตรีนั้นเกิดจากใจจริงมิแปลกปลอม เหตุผลนี้ขายถูกแต่ก็ขายผิดในเมื่อล้มเลิกการมั่นหมายแต่กลางคันยังนับเป็นไมตรีจากใจจริงได้อย่างไรสามารถทำให้แป๊ะอุงเฮียงเปลี่ยนความตั้งใจเป้าหมายสมควรเป็นบุคคลเยี่ยงไรกัน แล้วกันไปเถอะ หวังให้นางสามารถพบพานชัยดวงใจดำเนินชีวิตอย่างราบรื่นชื่นสุข นับแต่นี้ระหว่างตนกับแป๊ะอุงเฮียงก็ปราจากอุปสรรคใดอีกดังนั้นกล่าวว่า ท่านก็ปฏิบัติตามคำไม่วานข้าพเจ้าคืนสิ่งของให้กับแป๊ะโกเนียเถอะผู้ทรงยานสายหน้ากล่าวว่า เล่าหูไม่กล้ารับไว้โดยพระการท่านก็ทราบว่ากฎระเบียบสำนักเราเข้มงวดยิ่งหากยืนกรานว่าจะคืนให้เสี่ยวเฮียบก็กระทำเองเถอะ เมื่อสนทนาถึงตอนนี้ย่อมมีวาจากล่าวสืบต่อตั้งเฮเอี้ยถามว่าแป๊ะโกเนียยังมีวาจาอื่นหรือไม่ ไม่มีแล้วสุดท้ายนางบอกว่านางรวดร้าวใจยิ่งแม้เป็นคนที่เข้มแข็งปานใดก็ไม่อาจเปลี่ยนโชคชะตาได้ ตั้งเฮงเอี้ยยังจะกล่าววาจาใดได้อีกจะอย่างไรความสัมพันธ์อันพิเศษพิสดารนี้นับว่าสิ้นสุดแล้วเมื่อหนึ่งชั่วยามก่อนได้ยินนักษามือโลหิตสนทนาถึงโชคชะตา บัดนี้ในน้ำคำแปะอุงเฮียงก็อ้างถึงโชคชะตานับว่าประจวบเหมาะยิ่งนักทั้งสองล้วนเงียบงันไป ยกสุราขึ้นกอกลงลำคอตั้งเฮงเอี้ยมีความในใจอัดอั้นจึงซุกเก็บห่อผ้าสะพายกระบี่ดังเดิมกล่าวว่า ข้าพเจ้าคิดล่วงหน้าไปก่อนก้าวหนึ่ง หากมีเรื่องก็เชิญตามสะดวก ขอบพระคุณที่ให้การต้อนรับ น้ำใจเพียงเล็กน้อยไม่ควรคู่กับการเอ่ยอ้าง โอกาสหน้าพบกันใหม่ จบคำผุดลุกขึ้นประสานมือคารวะออกจากเหล่ากิ๊กเข่งเห็นทุกแห่งหนจุดโคมไฟสว่างไสวใจปลอดโปร่งขึ้นอักโขสาวท้ามุ่งสู่ถนนใหญ่แต่ความรู้สึกนึกคิดของผู้คนเป็นสิ่งพิเศษพิสดารโดยเฉพาะความรักฉันบุรุษสตรี คราใดที่สลัดจากมากลับมีความรู้สึกขายสูญเสียสิ่งใดไป ในระหว่างผู้เสนอกับผู้รับผิดแผกแตกต่างกันมากนัก หากแม้นแป๊ะอุงเฮียงมีรักใหม่จริงๆนางเมื่อสลัดตนทิ้งตังเฮงเอี้ยย่อมรู้สึกว่าศักดิ์ศรีตนเองต่ำต้อยด้อยไปดังนั้นส่วนลึกในหัวใจของตนบังเกิดรสชาติที่บอกไม่ถูกทันใดชายชราหลังค่อมผู้หนึ่งเฉียดผ่านข้างกายไปตังเฮงเอี้ยพอเพ่งตามองถึงกับปิติลิงโลดสุดแสนฝ่ายตรงข้ามกลับเป็นอ่าวเถาะจื้อเท่าค่อมแซ่อ่าวดังนั้นก้าวปราปราติดตามไปกล่าวว่าผู้โส ยินดีที่ได้พบอ้าวเทาะจือชะงักร่างกวาดตามองตอนแรกงงงันวูบจากนั้นหัวเราะฮาฮากล่าวว่าวิเศษแท้เล่าฮูกำลังหาเจ้าอยู่ตั้งเฮงเอียรีบกล่าวว่าผู้โสได้ข่าวเกี่ยวกับประดิษฐ์เสื้อคามหรือไม่ เป็นเรื่องนี้เองอ๋อ ที่นี้หูตาสับสนไม่สะดวกกับการสนทนาตามเล่าฮูมาก้าวพางทะลวงผ่านคลื่นมนุษย์ไปตั้งเฮงเอียติดตามอยู่ด้านหลังอย่างกระชั้นชิดไม่นานให้หลังออกมานอกตัวเมืองจนถึงที่เงียบสงัดแห่งหนึ่งอ่าวเทาะจือกวาดตามองรอบข้างจากนั้นลดเสียงแผ่วเบาลงกล่าวว่า เล่าฮูวนเวียนอยู่ในเมืองครึ่งรอบแล้วหวังว่าสามารถพบผ่านเจ้า มีเรื่องใดเท่าพิษนั้นจำต้องให้ท่านจัดการตั้งเหิงเอียคึกคักขึ้นอักโขกล่าวถามว่า หมายถึงนภพจักรวาลกระมังมิผิด บัณฑิตเสื้อขามติดตามมันจากบูซัวถึงที่นี้เพราะเกรงเกรงพิษร้ายของมันไม่สามารถลงมือตอนนี้คนอยู่ที่ใด ในอารามเฮียงเมี่ยวกวนห่างจากที่นี้ไม่ไกลนักตั้งเหิงเอี้ยถามว่าอารามเฮียงเมี่ยวกวนอยู่ที่ใด มุ่งหน้าเสือไปอีกลี้เศษแล้วเลี้ยวไปทางขวาตัวอารามอยู่ท่ามกลางดงต้นแปะ ผู้เยาว์จะรุดไปในบัดดล ช้าก่อนตั้งเหิงเอี้ยงงงันวูบกล่าวว่าผู้โสมีคำสั่งใด เจ้าต้องเข้าใจสภาพการเฉพาะหน้าก่อน สภาพการอันใด เจ้าเคยได้ยินฉายาเนี่ยน้ำซาเสียสามเทพแดนทักษิณหรือไม่ สามเทพแดนทักษิณไม่เคยได้ยินมาเป็นไรหรืออ่าวเทาะจื้อกล่าวว่า สามเทพแดนทักษิณความจริงเป็นจอมอสูรสามคนแถบทักษิณของประเทศเทิดทูนดุจเทพเจ้าคนแรกเรียกว่าเทียนเจาะเตี่ยวเสียเทพแรกฟ้าสังหารคนที่สองเรียกว่าตีเจาะอาเสียเทพล้องดินสังหารคนที่สามเรียกว่าหนังเจาะเอี่ยวเสียเทพสามคนสังหารอสูรทั้งสามนี้อายุเกือบร้อยปีพลังฝีมือสูงสุดยอดโดยเฉพาะถนัดในการใช้พิษไม่เคยเหยียบย่างเข้าแผ่นดินตรงง้วนมาครานี้มิทราบเพราะสาเหตุใดสามอสูรล้วนเร่งรุดมาพำนักในอารามเฮียงเมี่ยวกวนอ้อ นักพจจักรวาลก็คือศิษย์เทพแรกฟ้าสังหารต่างเหอเอียตาทอประกายวูบวาบกล่าวว่าอย่างนั้นสามเทพแดนทักษิณคงรุดมาตามคำเชิญชวนของนักพจจักรวาล เป็นไปได้แต่สามเทพแดนทักษิณถูกชนชาวบุริมแถบแดนทักษิณเทิดทูนไว้สุดสูง เพราะเป็นนิสัยยโสโอหังประหารฆ่าคนตามใจนึกหากไม่ใช่มีจุดมุ่งหมายอย่างใหญ่หลวงรับรองไม่รอนแรมเดินทางเข้าสู่ตรงหวนต่างเหิงเอี้ยกล่าวว่า พวกเราจะไม่แยแสสนใจจุดประสงค์ข้าพเจ้าอยู่ที่ไล่ล่าฆ่ากลุ่มนักพจจักรวาลมิผิดแต่ตอนนี้นักพจจักรวาลอยู่ภายใต้การคุ้มครองของจอมอสูรทั้งสามจะจัดการมันต้องมาเชิญกับจอมอสูรทั้งสามก่อน ผู้เยาว์จะรุดไปทดลองดู ปัญหาอยู่ที่เจ้ามีเพียงลำพังคนเดียว ยากจะรับสถานการณ์ได้ และฝ่ายตรงข้ามล้วนไปยอดฝีมือวิชาพิษ บุคคลอื่นไม่อาจช่วยเหลือได้ ต่างเหิงเอี้ยขบกรามกรอดกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยว ผู้เยาว์ต้องฆ่าตัวนักพจจักรวาลให้จงได้จะอย่างไรก็ทดสอบเสี่ยงดูอ้าวเทาะจื้อขมวดคิ้วแนบแน่นเงียบงันไม่ส่งเสียงต่างเหิงเอี้ยขบคิดชั่วขณะกล่าวว่า สามเทพแดนทักษิณมาถึงที่นี้เป็นเวลานานเท่าใด ประมาณเดือนเศษแล้วมีความเคลื่อนไหวใดหรือไม่ ไม่หมกมุ่นอยู่ในอารามไม่เคยย่างเท้าออกจากประตูอารามมาก่อน นี่กลับเปลืองสมองให้ขบคิดคาดเดานักอ้าวเถาะจื้อกล่าวว่า เล่าโฮได้จัดบริวารที่ปราเปรียวยี่สิบคนลาดตระเวนสังเกตการในละแวกใกล้เคียงทั้งวันและคืนแต่ก็ไม่ได้ข่าวคราวใด นักพจจักรวาลมาถึงในเวลาใด เมื่อคืน หลังจากเข้ารามแล้วก็ไม่ปรากฏกายออกมาหรือ ไม่มีความเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยต่างหึงเอี้ยกล่าวว่าหากมีหนทางล่อลวงให้ฝ่ายตรงข้ามออกจากอาราม ก็ลงมือง่ายดายขึ้น เล่าฮูถือดีว่าทรงภูมิปัญญาตลอดมากับการนี้กับอับจนปัญญาอารามนั้นมีคนไปนมัสการหรือไม่ความจริงมีอยู่แต่ตอนนี้ตัดขาดจากโลกภายนอกแล้ว นักพจในอารามเล่าตอนแรกยังมีการเข้าออกเกือบสิบวันมานี้กลับสาบสูญไปตังเหิงเอี้ยกล่าวเสียงทุ้มหนักผู้เยาว์จะไปสืบเสาะในบัดดลแล้วค่อยหาทางดำเนินการในยามนั้นเองเงาร่างสายหนึ่งพุ่งปัดป่าตรงมาหยุดยั้งลงที่เบื้องหน้ากลับไปบุรุษกลางคนในอภรณ์ชุดกรรมกรแบกหามตามท่าข้ามผู้หนึ่งอ้าวเทาะจื้อรีบกล่าวว่า มีเรื่องใดหรือบุรุษนั้นปลายตามองตังเหิงเอี้ยวูบหนึ่งแล้วจึงกล่าวเสียงแผ่วเบา มีคนมุ่งตรงสู่อารามเฮียงเมี่ยวกวน เป็นผู้ใด ชายชราผู้หนึ่งท่าล่างรวดเร็วว่องไวเขาหน้าเห็นไม่ถนัดชัดตังเหิงเอี้ยถามสอดขึ้น มุ่งไปนานเท่าใดแล้วบุรุษผู้นั้นตอบว่าเพิ่งผ่านไปไม่นานนักผู้ตามต้อยเห็นเหตุการณ์ก็รีบรุดมารายงานตังเหิงเอี้ยพันดิดปราดไปเบื้องหน้าระดับความเร็วดุจสายฟ้าแลบอ้าวเถาะจื้อก้าวอย่างร้อนรน เจ้าคิดทำอะไรวาจาเพิ่งหลุดจากปากเงาร่างตังเหิงเอี้ยก็หายลับสาบสูญไปแล้วตังเหิงเอี้ยทุ่มเทวิชาท่าล่างพุ่งปราปราดไปดุจสายลมหอบพัดไปได้ประมาณครึ่งลี้ก็พบเห็นเงาร่างสายหนึ่งกำลังวิ่งตะบึงสู่เบื้องหน้าดังนั้นสะกิดเท้าไล่ตามไปอย่างเร่งร้อนชั่วพริบตามาถึงเบื้องหลังของเงาร่างสายนั้นจึงตวาดเบาๆผู้ใดหยุดไว้เงาร่างสายนั้นพอได้ยินเสียงตวาดก็ชะงักร่างลงตังเหิงเอียพุ่งแฉลบไปชิงสกัดขวางหน้าเพ่งตามองไปฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่ใครอื่นกลับเป็นจ้งก้วงผู้ดูแลป้อมและลำธารอรหันเหล็กงักไต้ คนของป้อมเล่มทานกับเร่งรุดสู่อารามเฮียงเมี่ยวกวนความนี้ย่อมมีเลสไนแอบแฝงอยู่อรหันเหล็กย่อมจดจำตังเหิงเอี้ยที่แปลสีร่างไม่ออกอึ้งไปชั่วขณะจึงกล่าวสหายเป็นยอดคนสาธิตใด ตังเหิงเอี้ยย้อนถามว่า ท่านคืองักจ้งก้วงกระมังอรหันเหล็กงักใต้กล่าวอย่างแตกตื่นสหายรู้จักเรา ย่อมต้องรู้จักอ๋อสหายมาจากในอารามกระมังตังเหิงเอี้ยขอยตามทันทีรับอย่างคลุมเครืออืมถูกต้องอรหันเหล็กกล่าวเสียงทุ้มหนัก เราต้องการพบจินหยินคำเรียกนักพจน์โปรดถ่ายทอดวาจาให้ จินหยินที่ว่าย่อมหมายถึงนักพจน์จักรวาลเคี่ยงคุณจินหยินตังเหิงเอี้ยขบคิดอย่างไวแล้วกล่าว มันอยู่ในอารามนี่ในอารามมีแต่สามเทพแดทักษิณ อย่างนั้นเราขอเข้าพบสามเทพได้หรือไม่ ตังเหิงเอี้ยแซงวางท่วงท่าไสสะกล่าวว่าตอนนี้สามเทพแดทักษิณไม่อนุญาตให้ผู้ใดรบกวนทั้งสิ้นอรหันเหล็กลังเลชั่วขณะจึงกล่าว จินหยินจะกลับอารามเมื่อใด ไม่แน่นักแต่นี่นัดแนะเวลาอยู่ก่อนแล้วตังเหิงเอียกล่าวเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าตัดสินใจแทนได้เช่นกัน นั่นก็ประเสริฐโปรดถ่ายทอดกับจินหยินว่าผลเล้งจือเก้าใบสามารถมอบให้ทุกเวลาตังเหิงเอียสถานใจอย่างรุนแรงผลเล้งจือเก้าใบมิใช่มอบให้ผู้ทวงวิญญาณนำไปแลกเปลี่ยนกับกวนอิมหยกช่างหม้อดังหรือตนเองก็เพิ่งแยกทางกับผู้ทวงวิญญาณอรหันเหล็กหยุดไปเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อ แต่มีเรื่องเล็กน้อยประการหนึ่งขอให้จินหยินส่งเสริมด้วย เรื่องอันใดโปรดครากกุมตัวบุรุษสภาพเจี๊ยตงหลีไปมอบต่อป้อมเรา อะไรครากกุมตัวบุรุษสภาพไปมอบต่อป้อมไร้ทาน ถูกแล้วตังเหิงเอียหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่านี่นะเป็นเรื่องเล็กน้อยกันนั้นหรือบุรุษไร้สภาพปลอมแปลงได้สารพันพลังฝีมือลึกล้ำสุดอย่างคาดไหนเลยคร่ากลุ่มได้ตามใจนึก แต่สลับกับสามเทพเดรัจสินลำบากเพียงยกมือขึ้นเท่านั้น นี่นะเป็นเงื่อนไขหรือ ไม่เป็นข้อขอร้องประการหนึ่งของเป้าจู้ประมุขป้อมเรา เมื่อเป็นเช่นนี้ใหญ่ไม่มอบผลเล้งจือเก้าใบมาเพื่อแสดงความจริงใจก่อนออนอาหารเหล็กงักไต้ขายวางแผนมั่นเหมาะอยู่ก่อนจึงกล่าวโดยไม่ขบคิด สหายกล่าวไม่ผิดแต่สมบัติวิเศษของธรรมชาตินี้ไม่อาจยืมมือบุคคลที่สามถ่ายทอดมอบให้สมควรให้เป้าจู้มอบด้วยตนเองหรือให้จินหยินไปรับที่ป้อมและลำธารตังเหิงเอียหัวเราะอย่างเย็นช้ากล่าวว่า นี่ใหญ่ไม่ใช่วาจาโป้ปดหลอกลวงคนชัดๆอรหันเหล็กงักไต้กล่าวอย่างงงงัน เราไม่เข้าใจความหมายของท่าน